สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูระบบ ติดตั้งนะครับไฟปิงปอง เป็นไฟประดับงานเลี้ยงปีใหม่นะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับ โรงงานผลิตพลาสติกปักธงชัย สำหรับเพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจนะครับ มีงานหาเรียกใช้ได้เลย อาจจะเป็นแสงสีเป็นไฟประดับในงานเลี้ยงสังสรรค์งานพิธีต่างๆ อันนี้ไฟปิงปองนะครับมาติดไฟปิงปองอันนี้ก็ โดยรวมก็200 เมตรนะครับมา ติด ฝั่งด้านหน้านู้นจะเป็นเวทีนะครับเวทีจะมาพรุ่งนี้นะครับอันนี้เข้าติดตั้งก่อน1วัน เพราะว่าพรุ่งนี้ ก็จะไปงานที่อื่นก็มาติดตั้งไว้ก่อนนะครับแสงสีสวยๆประมาณนี้นะครับ ในลูกค้าในเขตโคราชใกล้เคียงนะครับโทรติดต่องาน 0869959229 นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้เลยด้านบน นะครับ แสงก็ประมาณนี้นะครับได้ความสว่างในการนั่งกินมาเป็นบรรยากาศ นะครับในงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ สนใจก็โทรตามเบอร์ได้เลย 0869959229 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเขตโคราชและพื้นที่ใกล้เคียง